ใครจะเชื่อเลยว่าเวลาเพียงแค่ 2 ปี ผู้ชายคนนี้จะสามารถก้าวเข้ามาอยู่ในใจของใครๆในหน้าหนึ่ง
ไอ้เปียกเนี่ยนะ
และที่สำคัญ สำหรับพวกบีบอยอ่ะ แค่ทำให้รู้สึกเสียหน้าก็ถือว่าแพ้แล้ว
โอ้โหท่านี้เลยเหรอ
นี่คือผลงานของผู้ชายคนนี้ที่ทุกคนสนใจและอยากจะก้าวเข้ามาสัมผัสตัวตนที่แท้จริงของโทนี่รากแก่น ว่าแต่ภาพที่ได้เห็นทั้งหมดภาพไหนคือภาพจริง ตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้
Gasoline, lemonade in the latest cream. Water.
รถผมกัน
รถโทนี่ <laughs> ไม่ใช่
ตอนช่วงแรกๆเลยครับที่เราแบบเริ่มทำงานทำผมอะไรเงี้ยคนก็จะมองว่าเอ้ยเป็นเกย์เปล่าผมว่าชื่อของแม่ก็มีส่วนให้ผมดังจริง เขาไม่เคยด่าไม่เคยว่าเราแต่วันนั้นเขาพูดจนเขาร้องไห้ครับตอนนั้นที่คนไม่รู้จักเราใช่ไหมครับเวลาเราเดินไปไหนมาไหนเขามองเราแปลกๆจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คนดูแล้วกัน
สิ่งที่เห็นเป็นเพียงแค่ภาพมายา หรือว่าคือตัวตนที่แท้จริงของเขา รวมค้นหาตัวตนที่แท้จริงของโทนี่รากแก่น พร้อมๆกันได้ที่นี่ ดาราหน้าหนึ่ง Real Life